สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ว่ายน้ำกับครูโน้ตแล้วก็ครูปุ้มค่ะ วันนี้ครูปุ้มจะพาทุกๆคนนะคะ มาเรียนรู้การว่ายท่ากบค่ะ ซึ่งการว่ายท่ากบเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าสบายมาก เราว่ายไปได้เรื่อยๆ เราไม่เหนื่อย ซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องออกแรงเยอะ แล้วก็สามารถใช้ในการออกกำลังกาย ใครที่ชอบว่ายน้ำก็สามารถว่ายท่ากบเนี่ยไปได้เรื่อยๆนะคะ คือเผาผลาญแคลอรี่ไปได้เรื่อยๆเลย ในส่วนของตอนต้นนี้นะคะครูปุ้มจะพาทุกๆคนไปดูการว่ายท่ากบสไตล์นักกีฬาค่ะ คือ เอ่อเป็นการแข่งขันนะคะ ในรายการหนึ่งแล้วกัน ซึ่งก็ มีนักกีฬา จากทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียฟิลิปปินส์นะคะ เข้ามาร่วมการแข่งขันด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการว่ายกบสไตล์นักกีฬาเนี่ยจะเท่ขนาดไหน แล้วก็เร็วขนาดไหนค่ะ ไปดูกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับท่ากบเท่ๆสไตล์นักกีฬานะคะ รวดเร็วทันใจดีเหลือเกินนะคะ เพียงแต่ว่าวันเนี้ยเราจะไม่ได้มาฝึกท่ากบแบบนี้นะคะ เราจะฝึกเป็นประมาณว่าท่ากบพื้นฐานสำหรับ beginner สำหรับคนที่จะนำไปออกกำลังกายไม่ต้องใช้แรงมากมายนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะเริ่มจากไหนก่อนเลย เรามาเรียนรู้พื้นฐานในการถีบเท้ากบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สามจังหวะง่ายๆค่ะ ก็คือพับ จังหวะพับหรือจังหวะงอเข่า สองคือจังหวะถีบ สามคือจังหวะรวบนะคะ มีแค่สามจังหวะเท่านั้นนะคะสำหรับในการถีบเท้ากบง่ายๆมากเลย พับ ถีบ รวบค่ะ ให้ทุกคนท่องจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ แล้วก็ ฝึก นอนฝึกอยู่บนขอบสระก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวพอชำนาญแล้ว เราจะลงมาจับโฟม แล้วก็พยายามถีบด้วยการใช้ฝ่าเท้าในการถีบน้ำนะคะ เราจะไม่ใช้หลังเท้าแบบการเตะท่าฟรีสไตล์เด็ดขาดเลย อันนี้จะเป็นลูกศิษย์ของคุณครูปุ้มนะคะ ชื่อว่าพี่โดนะ อ่า ครูปุ้มก็ทำเป็นแบบ slow motion ให้ดูช้าๆนะคะว่าน้องถีบแบบไหนนะคะ มีการพับขาเข้ามายังไง ใช้ฝ่าเท้าถีบแบบไหน การรวบเท้าเป็นยังไง แล้วก็จะมีจังหวะปล่อยไหลด้วยนะคะ ก็คือหลังจากที่เราทำการพับถีบรวบเสร็จแล้ว เราจะนับในใจ หนึ่ง สอง สาม เพื่อเป็นการปล่อยให้ตัวเองไหล ไปด้านหน้านะคะ คือเคลื่อนที่ไปด้านหน้า แล้วหลังจากนั้นเราก็วกกลับมาใหม่ค่ะ นับ อ่า ไม่ใช่นับ พับ ถีบ รวบ แล้วก็ค่อยนับ หนึ่ง สอง สาม นะคะ วนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เวลาที่เราอ่านในบทความหรือเราไปเปิดดูตามเว็บอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เห็นคุณครูก็เขียนไว้ว่า เวลาถีบเท้ากบจะต้องพับให้ได้องศาเท่านี้ ถีบให้กว้างขนาดนี้ หรือรวบเท้าให้แรงแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปกังวล เวลาเราฝึกเองนะคะ ให้ทำให้ได้ใกล้เคียงพอ ไม่ต้องไปคิดว่า เฮ้ย มันจะต้องกาง สี่สิบห้า องศา เก้าสิบ องศา อะไรเงี้ย ไม่จำเป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแขนและก็ขานะ เพราะว่าความยืดหยุ่นของคนแต่ละคนมันมีไม่เท่ากันนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องกังวล ให้เราใช้ฝ่าเท้าในการถีบเท้าเท่านั้น แค่เราใช้ฝ่าเท้าเราก็จะทำถูกแล้วนะคะ แล้วก็ถีบออกไปด้านข้าง ให้ตัวลอยน้ำไว้นะ อย่าให้ตัวจมล่ะ แล้วก็ ปล่อยไหลให้ไปด้านหน้าแค่นั้นเองค่ะ เราไม่ต้องไปกังวล เพราะว่าเราไม่ได้เป็นนักกีฬาเนาะ พยายามทำให้ถูกเฉยๆ เท่านั้นเอง ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมีตัวอย่างให้ดูคือสามคนเนาะ ก็จะมีครูโน้ต มีครูปุ้ม แล้วก็มีน้องโด้นะคะ ให้ทุกๆคนสังเกตดูเนาะ สามคนเนี่ยจะถีบเท้าไม่ได้เหมือนกันเลย แต่การถีบเท้าของทั้งสามคนคือทำให้ตัวเองพุ่งไปด้านหน้าได้ เคลื่อนที่ได้ และใช้ฝ่าเท้าในการถีบน้ำทั้งสามคนเลยนะคะ รวมไปถึงช่วงที่ประกอบท่าด้วยเนาะ ให้ทุกๆคนดูว่าเราเนี่ยว่ายแล้วเราปล่อยตัวเองให้ไหลเป็นแบบไหน ซึ่งแต่ละคนอ่ะท่าออกมาไม่เหมือนกันอย่างที่บอก ไม่มีใครทำได้เหมือนกันหมดหรอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีทาง เพราะฉะนั้นเวลาว่ายกบว่ายใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการหัดว่ายท่ากบนะคะ วันนี้ครูปุ้มก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ